ก็จะมาทำในโปรแกรม AN เนาะสำหรับทำใส่ปุ่มแล้วก็เปลี่ยนหน้า ใส่เอฟเฟกต์ขยับแล้วก็จะใส่เสียงก็จะให้จบในคลิปนี้เลยสำหรับคนที่ไม่ทัน ก็อย่างแรกก็ทำไฟล์งานให้เสร็จก่อน จะมีไฟล์งานทั้งหมด 3 หน้า แล้วเราก็มาเปิดโปรแกรม AN ขึ้นมาเลย มันก็จะเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้เลย ก็เปิดเสร็จก็กดไฟล์ New แล้วก็มาเลือก preset เนี่ยเป็น Full HD เนาะ 1920 x 1080 มันก็จะเปลี่ยนค่าตรงนี้ไปด้วย แล้วก็ frame rate เราแล้วแต่เราใช้เนาะ แต่ว่าก็ 30 เฟรมก็พอไม่ต้องเยอะมาก ส่วน platform type ก็จะใช้เป็น Action Script 3.0 แล้วกด Create เลย ก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกว่า หน้าต่างโปรแกรมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ อยู่ที่เราจัดวาง บางคนไทม์ไลน์อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างๆ อยู่ข้างล่าง หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะจัดวางเนาะ ก็ของอาจารย์ก็เป็นแบบนี้ ก็ไม่เป็นไร เวลาอะไรหาไม่เจอก็ เราก็สามารถเปิดหาในแถบ Windows ได้เนี่ย มันจะมีหมดเลยเนาะ พวก Timeline Tool อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ย ซีนต่างๆนานาที่เราจะใช้ ก็ หลักๆเลยก็คือเราจะดูที่ซีนกันก่อนเนาะ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมา เพราะว่าตัวงานของเราเนี่ยมีทั้งหมด 3 หน้าด้วยกัน ซีนเนี่ยก็เป็น ตัวที่ใช้สร้างเป็นหน้าขึ้นมา เราจะให้มันมีทั้งหมด 3 หน้า เราก็ต้องสร้างมาก่อน 3 ซีน โดยการคลิกที่ปุ่มบวก ตรง Add Scene ขึ้นมาเนาะ เข้ามา 3 ซีนเลย ใครหาซีนไม่เจอก็กด Windows แล้วก็ซีนเนาะ มันจะมีอยู่ ก็ตั้งชื่อซีนตามที่เรา เข้าใจนั่นแหละ เอาเพราะว่าเราต้องใช้ชื่อนี้ในการกดเปลี่ยนหน้าด้วยเนาะ ถ้าไม่ตั้งก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าตั้งมันก็จะง่ายขึ้นสำหรับ ใครที่ทำงานหลายหน้าขึ้นเนาะ ก็ตั้งไปก็หน้าแรกก็เป็นหน้าใช้ภาษาไทยไปเลย หน้าแรก แล้วก็หน้า2ก็ตั้งไปหน้าประวัติ แล้วก็หน้า3ก็เป็นหน้า ช่องทางติดต่อ ประมาณนี้แล้วเราก็จะดูตรงนี้ว่าตรงตัวงานเราเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนหน้าได้ เห็นไหม เปลี่ยนซีนได้ ก็หรือจะคลิกซีนเลยก็ได้ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลตัวงานเราเนาะ อย่างแรกมันจะมีตรงนี้ 100% เนี่ย เราจะปรับให้มันเป็นโชว์ออ ก็คือมันจะโชว์ทั้งหน้าเลยแหละ เพื่อไม่ให้ เราพลาดส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวงานเนาะ ก็จะเป็นเฟรมทั้งหน้าพอดี แล้วก็ให้เรา Copy หน้ามาใส่ในโปรแกรม จากโปรแกรม Illus ที่เราทำเอาไว้เนาะ ก็ กด Ctrl C แล้วก็กด Ctrl V เนี่ยวางลงไปเลย มันก็จะวางตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นมาก็ติ๊กตามนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็กดโอเคเข้าไป แล้วก็รอ นะ ถ้าใครมันไม่พอดีหน้าแบบนี้เห็นไหมมันจะมีเยื้องๆหน้าหน่อยๆ แล้วก็ใช้เมาส์เนี่ยคลิกค้างแล้วลากให้มันวางตรงพอดีหน้าเลย นี่อาจจะยังไม่ตรงเนาะแล้วก็วางให้มันตรงหน้า พอดีเลยมันก็จะเต็มหน้างานพอดี ก็ใส่ไปเลยทั้ง3หน้า ก่อนเนาะใส่ไปเลยทั้ง3หน้า Ctrl C Ctrl V ก็บางทีก็โหลดนานนิดหน่อย พอวางแล้วก็ วางหน้าให้มันเต็มเนาะให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางของตัวหน้าเราเนี่ย พยายามให้มันกลางเนาะ ไหนไม่กลางก็ จัดให้มัน เข้าไปเข้าที่เข้าทาง ก็หน้าสุดท้ายก็ วางเหมือนเดิม อันนี้การขยับให้มันเลยกรอบออกมาเนาะเวลาเราทำงานเราเลยกรอบได้ไม่เป็นไรแต่อย่าให้มันขาดในกรอบเนาะ ก็ใช้ตรงเครื่องมือตรงเนี้ยมันจะมีตัวเมาส์ธรรมดาก็เอาไว้คลิกอันนี้ก็จะเป็น Free Transform สำหรับขยับก็หลักๆเราใช้ในโปรแกรมนี้ก็จะมีแค่นี้ ส่วนอื่นเราก็จะสร้างเอาใน Illus เอามันจะได้สะดวกและคุ้นเคยกับตัวโปรแกรมที่เราใช้บ่อยๆก็ เสร็จแล้วเนาะในการนำหน้ามาวาง แค่นี้เองเราก็จะมีทั้งหมด3หน้า ก็สังเกตว่าตัวงานพยายามอย่าให้มันกรุ๊ปกันเนาะให้มันเป็นส่วนๆเหมือนเราทำในโปรแกรม Illus เนี่ย เวลาเราคลิกให้มันเป็นจิ้มเป็นส่วนๆพยายามจะไปกรุ๊ปไปอะไรมันให้มันลากเป็นส่วนๆได้เนี่ย เพราะว่าเวลาเราทำปุ่มทำขยับอะไรมันจะได้ไม่เป็นชิ้นใหญ่ๆมันจะเป็นชิ้นเล็กๆใครที่มันเป็นกรุ๊ปเป็นอะไรก็พยายามแยกกันออกมาก่อนหรือว่าใครที่ก๊อปมาแล้วมันเป็นคลิกทั้งทีเดียวโดนทั้งหน้าอะไรเงี้ยไม่สามารถแยกส่วนได้ก็ ก๊อปมาทีละส่วนเนาะเอามาวางทีละส่วนมันจะได้ทำงานง่ายก็เดี๋ยวก็จะสอนในการทำปุ่ม ก็จะไปไวนิดนึง เครื่องมือหลุดไปละ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะทำตัวปุ่มก่อนเนาะตัวปุ่มก่อนเหมือนที่เราทำเปลี่ยนหน้า ก็จะไม่ไปไวนิดนึงเพราะว่ามันมีเยอะ จะได้ไม่ต้องดูคลิปนานมากอ่ะ อย่างแรกเลยก็ เราจะทำปุ่มประวัติการศึกษาก่อนเนี่ยให้มันเป็นปุ่ม ให้เราคลิกที่ ตัว ข้อความแล้วก็ ตัวปุ่ม สองอันเลยถ้าใครมีพื้นหลังก็คลิกพื้นหลังมาด้วยถ้าไม่มีก็ไม่ต้องคลิก จะเอาแค่ตัวหนังสือเดียวก็คลิกแต่นี้ของอาจารย์มันมีพื้นหลังเราก็คลิกทั้งสองอย่างเลย ไว้กดคลิกขวา ให้ใช้คลิกขวาแล้วก็มาที่ convert to symbol เนี่ยหรือคีย์ลัดมันคือ F8 เนี่ยแหละพอกดคลิกขึ้นมา มันก็จะได้เป็นชื่อเราจะตั้งก็ได้มันจะได้ไม่งงนะเวลาเราดู ปุ่ม ประวัติ ส่วน type เนี่ยเราจะทำเป็นปุ่มเนี่ยเราต้องใช้มันเป็น button อันนี้สำคัญมากเลยห้ามกดผิดเนาะให้มันเป็น button เลยพอเป็น button เสร็จก็ตรงนี้ก็ rigid ก็ให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็กดโอเคไปเลย มันก็จะได้เป็น button ขึ้นมาเห็นไหม ใน library เนี่ย มันก็จะมี button เพิ่มเข้ามาเนี่ยปุ่มประวัติมันจะเป็นสัญลักษณ์ชี้นิ้วถ้าใครได้ button ขึ้นมาแล้วเนี่ยเวลาชี้เนี่ยมันจะเป็นทั้งอันเลย ให้เรา double click เข้ามา ในปุ่มที่เราเพิ่งสร้างมา double click ขึ้นมาเลยมันก็จะเห็น ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยหน้าแรกแล้วก็ไปปุ่มประวัติมันคือการที่เราเข้ามาทำในหน้าปุ่มเนาะถ้าเกิดมันเป็นรูปอื่นที่ไม่ใช่รูปนิ้วจิ้มเนี่ยแสดงว่าเราทำผิด มันจะเป็น movie clip เนาะถ้าเกิดว่าใครทำปุ่มแล้วคลิกเข้ามามันต้องมี 4 ช่องตรงนี้เนาะเนี่ยก็คือเป็นช่องแรกเลยก็คือ up over down hit 4อันนี้มีตัวหนังสือแล้วถ้าใครไม่มีแสดงว่าทำผิดแน่ๆเลยเพราะว่าเข้ามาแล้วมันต้องมี ก็ อย่างที่บอกว่า up ก็คือปุ่มปกติของเราเลยที่เราไม่ได้ไปโดนมันหรือไม่ได้ไปอะไรมัน แล้วก็ over ก็คือปุ่มที่เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะมีการ เปลี่ยนแปลงรูปร่างเนาะแล้วก็ down ก็คือปุ่มที่เรากดลงไปเราใช้แค่3อันพอก็ให้เรากด insert keyframe เนาะ insert keyframe ไม่ใช่ frame นะ insert keyframe เข้ามาทั้ง3ช่องเลย insert keyframe เข้ามา เราก็จะมาปรับตรงปุ่ม over ก็ ปุ่ม over คือปุ่มที่เอาเมาส์ชี้ ก็ถ้าอยากให้มันใหญ่ขึ้นเราก็สามารถขยายขนาดได้เลย ในการคลิกทั้งหมดเลยถ้าเราจะขยายทั้งหมดก็ หรือจะขยายตัวหนังสืออย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้เราก็คลิกใช้ตรงเครื่องมือนะก็ Free Transform เนี่ยมันจะเป็นการขยายขนาด แล้วกด Shift ให้มันล็อกสเกลเอาไว้ไม่งั้นมันก็จะขยายเบี้ยวก็กด Shift อย่างนี้ก็ได้เราลองเลื่อนดูเห็นไหมจะเห็นว่าตอนเราชี้ มันก็จะประวัติมันก็จะขยายขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่อยากให้มันขยายอย่างเดียวเราจะขยายคู่ก็ได้ ก็ตอนเราขยายแล้วก็ ขยายขึ้นมา จะเปลี่ยนสีด้วยก็ได้ถ้าใครจะเปลี่ยนสีเนี่ยเราต้อง คลิกให้มันแยกส่วนกันก่อนอย่างนี้ถ้าเกิดมันเป็นส่วน ก็เปลี่ยนสีได้ อย่างนี้ ขยายใหญ่แล้วเปลี่ยนสีด้วยแล้วก็จะดาวด้วยก็ได้ ดาวก็อาจจะเล็กลงมาหน่อย เหมือนเรากดลงไปเนาะเวลาเราเอาเมาส์คลิกกดลงไป เห็นไหม เราก็คลิกกดลงไป ก็ เล็กลงเปลี่ยนสีด้วยก็ได้อาจเป็นสีดำ ตัวหนังสือสีขาว ก็อย่างนี้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาลองกด Ctrl และ Test ดูก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่โค้ด stop เนาะ ก็ลอง Ctrl และ Test ดู จะเห็นว่าตัว หน้าเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปเรื่อยๆเลยไม่รู้จักจบจากสิ้นเลย ละลายตาเลยเพราะว่าหลักการทำงานของ Animate ก็คือ มันจะวิ่งตามไทม์ไลน์ไปเนาะ พอไทม์ไลน์วิ่งตามไทม์ไลน์แต่ละซีนไปก่อนสลับกันซีน1ซีน2ซีน3มันก็แต่ละซีนเรามีแค่1เฟรมเองมันก็เลยเล่น3เฟรมสลับกันไปสลับกันมาเราจะต้องทำให้แต่ละหน้ามันหยุดอยู่ที่เฟรม1ไม่เคลื่อนที่ไปไหนเนาะจนกว่าเราจะมีคำสั่งให้มันก็เลยจะไม่เปลี่ยนหน้า เพราะงั้นอย่างแรกเราต้องใส่คำสั่ง stop เนาะ ก็ใส่ไม่ยากเรากด Windows แล้วเรากด Code Snip ขึ้นมาจะได้ไม่งงเนาะ จะได้ไม่งงไม่ต้องเปิดหน้า Action ขึ้นมา ก็เราก็มาที่คำสั่ง Action Script แล้วก็ Timeline Navigation เลยคำสั่งที่ใส่หน้า stop มันก็จะอยู่ตรงนี้ stop at this frame แปลว่าหยุดที่เฟรมนี้เนาะแล้วก็ เช็คให้ชัวร์ว่าเราอยู่หน้าแรกแล้วก็เฟรมที่1แล้วกด stop at this frame ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย มันก็จะใส่โค้ด stop ให้เราเลยเห็นไหม1แล้ว เราต้องทำการใส่ทุกหน้าที่เราทำก็เราแค่ใส่ง่ายๆเลยถ้าเราอยากใส่แบบไวๆก็เปลี่ยนหน้าเลย แล้วกด stop at this frame อีก ไหม แล้วเปลี่ยนไปหน้า3กด stop at this frame มันก็จะมี stop ทั้ง3หน้าเลยดูตรงนี้ใน action มันจะมีหน้าแรกหน้าประวัติหน้าช่องทางติดต่อ มันก็จะเป็น action frame 111 stop ทุกอัน แล้วก็ปิดโค้ดไปก่อนถ้าใคร คิดว่าได้ไม่ได้เราลองมา test ดูก่อน นี่เห็นไหมถ้า test ถูกก็คือหน้ามันจะไม่เคลื่อนที่แล้วก็มาดูปุ่มที่เราทำเนาะปุ่มที่เราทำ เห็นไหม เราก็จะได้แล้วเนาะปุ่มหนึ่งปุ่ม วันนี้อาจารย์จะทำแค่ตัวอย่างแค่ปุ่มเดียวเนาะเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลามันมีเยอะก็จะสอนเปลี่ยนหน้า ก็คือเราจะให้ปุ่มที่เราเพิ่งสร้างมาเนี่ยมันเปลี่ยนไปหน้าประวัติ ถูกไหม เราก็ทำง่ายเหมือนกันเลยวิธีการก็ไม่ยากมากเรากดหน้า action อีกกดหน้า code snip ขึ้นมาเพื่อไม่ให้มันงง แล้วก็ timeline navigation เลยโค้ดเราจะใช้เปลี่ยนหน้า เราจะใช้ click to go to scene and play มันแปลว่าคลิกเพื่อไปที่ซีนต่อไปแล้วก็เล่นซีนนั้นเนาะ ไม่เอาคลิกไปอย่างอื่นนะแต่เราต้องคลิกปุ่มก่อนนะเนี่ยคลิกที่ปุ่มนี้ก่อนแล้วเราก็ดับเบิลคลิก go to scene and play มันก็จะถามเราเนี่ยแล้วก็กด โอเค แล้วมันจะมีเขียวๆในโค้ดเนาะเนี่ยมันเป็นโค้ดของหน้าแรกมันจะมีสีเขียวๆตรงนี้ สีเขียวๆเลยที่มันเขียนว่า scene 3อ่ะเราต้องเปลี่ยนก่อนเนาะไม่งั้นน่ะโค้ดมันจะ error เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูเนี่ย มันจะคลิกไม่ไปเนาะมันจะไม่ไป เพราะว่าอะไร อย่างมันจะขึ้นว่า error scene 3มันหา scene 3ไม่เจอเพราะว่าชื่อ หน้าเราไม่ได้เป็น scene 3หน้าเราเป็นหน้าแรกประวัติช่องทางติดต่อ หน้านี้เราจะไปหน้าประวัติให้เราเปลี่ยนคำว่า scene 3ข้างในตัวลูกน้ำนะอย่าลบลูกน้ำทิ้งเดี๋ยวโค้ดมันหายเปลี่ยนไปหน้า ประวัติ พิมพ์ให้ถูกนะถ้าพิมพ์ไม่ถูกมันก็จะ error เหมือนกัน พอเสร็จแล้วก็ลอง test ดู นี่ลองเปลี่ยนหน้าดู เห็นไหมแค่นี้เราก็จะเปลี่ยนหน้าได้แต่ปุ่มนี้ยังไม่ทำเนาะ ปุ่มนี้ยังไม่ได้ทำก็ ปุ่มกลับ ทำยังไง บางคนบอกเปลี่ยนหน้าไปอยากเปลี่ยนหน้ากลับเปลี่ยนหน้ากลับทำเหมือนกันเลยเราทำตัวตรงนี้ ให้กลายเป็นปุ่ม แล้วก็ใส่โค้ดเหมือนกันเลยแต่โค้ดก็คือพอมันถามว่าปุ่มนี้ไปหน้าไหนเราก็ให้มันกดไปเพื่อไปหน้าแรก เหมือนกันเลย ปุ่มนี้จะให้ไปหน้าไหนแล้วก็เขียนใส่ไปว่าคลิกปุ่มนี้แล้วไปหน้าช่องทางติดต่อ แต่เราก็ต้องทำปุ่มเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกปุ่มหนึ่งก็ปุ่มกระปรับประวัติเนาะ ก็ คลิกดู คลิกโดนทั้งสองอันเลย ให้มันโดนทั้งนี่แล้วก็ convert to symbol แล้วก็ปุ่มกลับ หนึ่งมีสองเลยก็เป็น button ตรงนี้อย่างนี้แล้วก็โอเคไป double click เข้าไปในปุ่ม timeline มันจะมี เนี่ย up over down hit ก็สร้าง insert keyframe ขึ้นมา ปุ่มชี้ก็จะให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ ให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย ปุ่มดาวก็เล็กลงไปหน่อยอ่ะ แค่นี้เราก็ออกมาตรงนี้หลักการทำงานจะเหมือนกับ Illus เลยข้างนอกมันจะเป็นประวัติพอเรา double click เข้าไปก็เหมือนเราไปทำงานในกลุ่มนั้นเนาะเนี่ยเป็นปุ่มเราคลิกกลับมาประวัติ นี่แล้วเราคลิกที่ปุ่มเลยแล้วก็ Windows เปิดหน้า Code Snip ขึ้นมา Action Script Timeline Navigation แล้วก็ Click to go to scene and play ก็ double click เข้าไปกดโอเค มันจะถามว่านะมันจะใส่โค้ดให้เราไป scene 3อีกแล้วเราก็เปลี่ยนไปหน้าแรก แค่นี้ปิด ก็กด Ctrl Test ก็จะเห็นว่า คลิกไปกลับได้แล้วสบายมาก นิดเดียวเอง เนาะ ไม่ยากเลย ก็ต่อไป ก็เป็นการทำขยับเนาะขยับหรือก็คือเป็นตัว motion tween นี่แหละ คล้ายๆกับภาพ GIF ที่เราทำไปเลยเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกมาก่อนอย่างหนึ่งที่เราจะให้ขยับไป เวลาขยับเนี่ยเราต้องเลือกมาก่อนอ่ะขยับตัวก่อน ก็คลิกขวาเลย อย่างแรกพอเราเลือกรูปนี้จะให้มันขยับใช่ไหม ก็เลือกรูปนี้ คลิกขวา convert to symbol แล้วก็เป็น movie clip ก็ตั้งชื่อว่าตัวอะไรก็ได้จะได้ไม่งง กดโอเคนะมันจะได้ movie clip มาแล้ว ก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะเป็นหน้าแรกแล้วเข้ามาที่ movie clip เนาะ movie clip คือเราต้องเพิ่มเฟรมในนี้เนาะ ก็มาคลิกที่ อันแรกแล้วก็ create motion tween มันก็จะคือการสร้าง motion tween ของตัวรูปนี้ขึ้นมา เนี่ยมันก็จะสร้างมาให้ 30 เฟรม ถ้าใครอยากได้มากอยากได้น้อยก็สามารถยืดได้เนาะ ก็คือ 30 เฟรมเท่ากับ 1 วิพอดี ก็อยากได้แค่นี้ หลักการทำงานเหมือนกับ After Effects เลย ในเวลาที่ 15 เฟรมเนี่ยอาจารย์จะให้มัน ขยับขยายยังไงก็ได้ให้มันลากลงแค่นี้เห็นไหมมันก็จะเลื่อนลงไปตาม keyframe จะให้มันเลื่อนลงไม่พอให้มันขยายด้วย ก็ตรงนี้ต้องเลือกเป็น Free Transform เนาะแล้วก็ขยาย เนี่ยขยายด้วย มันก็จะค่อยๆขยายเลยเห็นไหมขยายง่ายมากเลย ถ้าใครอยากให้มันหมุนอีกก็หมุนได้ตรงขอบ เห็นไหม ก็ขยายแล้วหมุนอีกเนี่ย แล้วก็เฟรมสุดท้ายเราก็จะให้มันกลับมาที่เดิม หรือไม่กลับก็ได้ ถ้าไม่กลับมันก็จะ เล่นแล้วมันก็จะขาดช่วงไปปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้เรื่อยๆ แต่ถ้าเราอยากให้มันกลับมาต่อเนื่องแบบพอดีพอดีเราต้อง ให้ keyframe สุดแค่กับ key ท้ายเนี่ยมันเหมือนกันโดยการคลิกขวาที่ ตัวเฟรมแรกเนี่ยแล้วก็กด copy property แล้วกดมาวาง ที่เฟรมสุดท้ายเนาะเลือกแล้วก็เลือกให้มันเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยแล้วก็คลิกขวา paste property มันจะ copy เฟรมแรกมาเลยคราวนี้มันก็จะเหมือนกัน ก็ เสร็จเห็นไหม เราก็จะได้รูปที่มันขยับ ขึ้นมา แค่นี้เอง ถ้าเราอยากให้ตรงไหนมันขยับเพิ่มเติมอีกเราก็ทำได้ตัวหนังสืออย่างเงี้ย เราก็อย่างแรกเลย คลิกที่รูปแล้วอะไร convert to symbol ก็ movie clip ชื่อ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป พอดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วเข้ามาใน movie clip แล้วก็ create motion tween เสร็จปุ๊บ เราก็อาจจะขยาย อันนี้ถ้าใครอยากให้มันเร็วหน่อย อยากให้มันจบเร็วก็ ลดเหลือ 15 เฟรมก็ได้ จะได้ไวๆ แล้วแต่ชอบเลย ขยายใหญ่ แล้ว copy เฟรมแรกมา copy property มาที่เฟรมสุดท้ายที่เราทำ paste property เห็นไหม ก็เปลี่ยนหน้าได้ เปลี่ยนหน้าได้ แค่นี้ แล้วก็เรื่องเสียงเนาะ เสียงมันก็มีการใส่เสียงอยู่2ประเภทเลย ก็คือ อย่างแรกเลย ก็คือ เสียง ที่เราใส่เป็นพื้นหลัง เสียงที่เราใส่เป็นพื้นหลังเนี่ย เราจะใส่ที่หน้าแรกเลย เพราะเราเปิดมันจะเจอหน้าแรก ให้เราเลือกมาที่ layer ใด layer หนึ่งของหน้าแรกเลยแหละเราคลิกมาที่ layer เลย ถ้าใครมีหลาย layer ก็เลือกมาสัก layer และตรงเส้นไทม์ไลน์ก็จะเป็น เฟรมแรกเนาะเป็นเฟรมแรก พอเลือกเสร็จมาหน้า property เลย ถ้าใครไม่มี property ก็ Windows แล้วกด property ขึ้นมาเนาะ มันก็จะมีอยู่ในนี้แหละ นี่มี property อันนี้งานอยู่ตรงนี้เนาะ property แล้วเราก็เลือกมาที่เฟรม มาที่ช่องเฟรมเลยเนี่ย property แล้วก็เฟรม เฟรมแล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย มันจะมีอะไรเนี่ย label sound color effect อะไรมากมายเนี่ย เรามาที่ sound sound มันจะมีให้ใส่ให้เลือกใส่ sound เนี่ย แล้วก็เลือก name แต่ว่าพอเราคลิกเนี่ย มันจะ none เลยไม่มีอะไรสักอย่างเลย เราต้องนำ sound เนี่ยมาใส่ใน Animate ก่อน ด้วยการกดไฟล์ แล้วก็กด import และ import to library เราก็เลือกไฟล์เสียงขึ้นมาเนี่ยอาจารย์โหลดก็โหลดมาเป็นไฟล์เสียงนี้มาไว้เนาะ ก็กดคลิกขึ้นมา ก็ open มันก็จะอัปโหลดเข้ามาในโปรแกรม ตอนนี้เราจะสามารถเลือกไฟล์เสียงได้แล้ว ก็เป็นดนตรี เอฟเฟกต์อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบลองไปเล่นดูเนาะ พวก fade in fade out อะไรเงี้ย ก็คืออาจารย์จะไม่ได้ใส่ แล้วก็ event event ก็เพื่อเรา มันเสียงมันจะเล่นเมื่อเราไปตรงไฟล์เนี่ย เสียงมันจะเล่นเมื่อเราไปเกิดอีเวนต์อะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะให้มันเป็นเสียง background เบาๆเนี่ย ให้เราใช้ที่ start เนาะ ปรับเป็น start repeat อันนี้ก็คือซ้ำ เราจะใช้เป็น loop เนาะ ให้มันวนไปเรื่อยๆ เวลาเราเล่นเสียงเราจะใช้เป็น loop ใช่ไหม เราจะใช้เป็น loop เลย ใช้เป็น loop เราจะให้มันเล่นไปเรื่อยๆ เป็น loop เลย ก็เดี๋ยวลองกด Ctrl แล้วก็ test ดู จะเห็นว่ามันจะมีเสียง อ่ะ ก็จะมีเสียงแล้ว ต่อไปก็เสียงมันจะเล่นซ้ำไปเรื่อยๆ พอเราเปลี่ยนหน้าไปเนี่ย มันก็ยังลังเล่นต่อเนื่องอยู่เลย เราต้องตั้งค่าตามนี้ เห็นไหม จะเปลี่ยนหน้าไปไหนเสียงมันก็จะเล่นต่อ มันก็จะวนไปเรื่อยๆ พอจบเพลงมันก็จะเล่นใหม่เรื่อยๆเลย ส่วนต่อไปเราจะใส่เสียงปุ่มเนาะ เสียงปุ่ม ก็เสียงปุ่มแล้วก็ต้องคลิกเข้ามาในปุ่มที่เราซ้ำก่อน มันจะมี up over down hit แบบที่อาจารย์บอกเนาะ เสียงปุ่ม เราต้องเลือกเอาว่าจะให้เสียงเนี่ยมันเป็นตรงไหน ถ้าอยากให้เสียงมันเป็นตรง over เนี่ย ก็ใส่ตรงช่อง over ก็คือเวลาเราเลือกตรง over เนี่ย มันก็จะมีเฟรมเหมือนกัน ตรงปุ่ม เราก็เลือกใส่ซาวตรงนั้นแหละ แต่ว่ามันจะต้องเป็นซาวสั้นๆเนาะ เดี๋ยวจะ import เข้ามาให้ดู ก็จะเป็นเสียง sound effect เดี๋ยวหาก่อน ก็อันนี้ลองอันนี้ดูก็อันนี้จะใส่ตรงช่อง over เนาะก็จะเป็นเสียง เวลาเราชี้ เดี๋ยวลองดู เห็นไหมตอนเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ปุ่มเนี่ย ก็จะมีเสียง อันนี้ถ้าใครไม่ชอบ เราก็จะเปลี่ยนได้ นี้ก็เอาเสียงออกไป เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใส่ตรงดาวให้ดู ก็ถ้าใส่ตรงดาวก็คือจะเป็นเสียงตอนกด เนี่ยเสียงตอนกดลงไปเลย ก็ใส่เสียงไป แต่สำคัญเสียงแต่อย่าพยายามอย่าไปใส่หลายรอบเนาะ ก็ใส่ตั้งเป็นอีเวนต์ตรงนี้ใส่เป็นอีเวนต์ไม่ใช่สตาร์ทนะ เป็นอีเวนต์แล้วก็ repeat หนึ่งรอบเหมือนกันพอเรากดนะ ดู เห็นไหมมันจะเป็นเสียงตอนกด Repeat นี่คืออะไร repeat นี่ก็คือมันเป็นจำนวนรอบเนาะ สมมติเราใส่ไปหลายรอบเนี่ย เราใส่ไป7 4รอบ อ่ะ 4รอบดูมันก็คือมันจะเล่นทีเดียวเลย พอเข้าใจแล้วใช่ไหม ถ้าเราอยากใส่เสียงเหมือนกันเลยทั้งคลิกทั้งกดก็ใส่ได้ เดี๋ยวเอานี้ ต่อไปก็จะเป็นการที่เรานำ motion tween มาประสานกับตัว คลิปนี่แหละ มาตัวปุ่มนี่แหละตัวปุ่ม ก็คือเราจะให้ปุ่มชี้แล้วขยับบ้างอะไรบ้าง หรือจะขยับตลอดก็ได้ ก็เดี๋ยวจะทำปุ่มนี้ให้ดูเนาะก็ทำเป็น button ก่อน ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะมี 3 อันเหมือนเดิมเลย insert keyframe เราก็จะให้ตรง over กับ down มันเป็นยังไง แต่นี้จะให้มันขยับเนาะ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย ก็ยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออาจจะยกตัวอย่างนี้ก่อนเนาะ ถ้าใครอยากให้มันขยับตอนแรกเลยอะแบบขยับตลอดเวลา ก็ใส่ตรงช่องนี้ ถ้าใครอยากให้ขยับมันตอนขยับตอนชี้ ก็ พอมาตรง over เนี่ย ให้คลิกขวา แล้วก็ convert to symbol เข้าไปในช่อง over นะ แล้วก็เปลี่ยนมันเป็น movie clip ตรงนี้เลย ก็ปุ่ม จะปุ่มขยับอะไรเงี้ย อ่ะพอมันเป็น movie clip ให้เราเข้าไปอีก จะเห็นว่าเราเข้ามาจากหน้าแรก แล้วก็ปุ่ม แล้วก็ปุ่มตรงนี้เข้าไปเป็นช่องๆ พอเราเข้ามาในนี้เราก็สามารถใส่ create motion tween เข้าไป มันก็จะมีคลิปอยู่อ่ะถ้าเราจะให้มันขยับ เราก็ตอนชี้ก็เหมือนกันเลย ขนาดก็ได้อ่ะมันจะไม่ได้ใหญ่เลย มันจะค่อยๆขยาย ก็เหมือนกันก็กด copy property paste property นะลอง test ดู เห็นไหมพอเราชี้เนี่ยยังไม่ได้คลิกนะ คลิกมันก็จะกดปกติ แต่พอเราชี้เนี่ย มันก็จะค่อยๆขยับ มันก็ขยับไปเรื่อยๆ หรือถ้าไม่ชอบอยากให้มันค่อยๆขยายเราก็ทำได้ ค่อยๆขยายก็คือเราจะให้มันสั้นลงหน่อย มันสั้นลงหน่อยจะให้สัก15เฟรม ปุ่มเนี่ยมันจะค่อยๆขยายขึ้นมาเวลาเราเอาเมาส์ชี้เนี่ย เราก็สามารถทำได้โดยการขยาย ลองสังเกตดู เห็นว่าปุ่มมันค่อยๆขยายแล้วไม่ได้ขยายเด้งไปเลยเนาะ ค่อยๆขยาย ก็ลอง test ดูเห็นไหมปุ่มมันจะค่อยๆขยาย แต่มันขยายเสร็จแล้ว มันก็จะเล็กลงไปเลยนะเมื่อกี้พอขยายเสร็จมันก็จะเล็กลงไปเลย เราอยากให้มันไม่เล็กลงไป เราก็คลิกที่เฟรมนี้สุดท้ายเลย นี่ เราสามารถใส่โค้ดเข้าไปได้ด้วยโค้ด snip แล้วก็อย่างที่บอกว่า timeline navigation คือเส้น timeline stop at this frame ก็คือพอมันมาตรงนี้แล้วมันจะ stop ที่เฟรมเนี่ยแหละ เดี๋ยวลองดูเห็นไหมจะเห็นว่าเมื่อกี้มันชี้แล้วมันจะค่อยๆใหญ่ ก็แค่นี้แหละในการทำงานของตัวโปรแกรม Animate พื้นฐานที่เราจะใช้ในการทำพวกสื่อที่เปลี่ยนหน้าได้มีเสียงประกอบได้ก็ประมาณนี้ ก็คงหมดแล้วเนาะที่เหลือก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามีปัญหาการสามารถก็จะมีปัญหาที่ใส่โค้ดผิดบ้าง แต่นี้ยังไม่ได้ทำเปลี่ยนหน้า ก็สามารถใส่ทวนโค้ดเปลี่ยนหน้าให้ดูอีกทีนึงอะก็ code snip เนาะแล้วก็เลือกต้องเลือกปุ่มก่อนนะเลือกปุ่มแล้วก็ action script timeline navigation แล้วก็ go to scene and play กดโอเคแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ไปเป็นช่องทางติดต่อเห็นไหมก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้แต่เปลี่ยนกลับไม่ได้เนาะปุ่มยังไม่ได้ทำก็ประมาณนี้เนาะก็หวังว่าทุกคนคงจะทำได้กันโอเคแหละ